อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมิลลิ่งนะครับ SM เจ็ดศูนย์สามสอง นะครับ นี่ครับโมเดลครับ อันนี้จะเป็น table นะครับ ก็จะมีตัวล็อก table มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อก table แกน Y นะครับ ความละเอียดของเขานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ไมครอนนะครับ ต่อหนึ่งช่องนะครับ อันนี้เครื่องเขาก็จะปรับ forward reverse ได้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำการเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง reverse นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างเปลี่ยนเป็นฝั่ง forward นะครับ นี่ครับ ฝั่ง forward นะครับ ส่วนย่านความเร็วรอบนะครับ นี่ครับ จะมีทั้ง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์และ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จะปรับด้วยกันได้อยู่ที่ สิบสอง ระดับนะครับ นี่ครับ ขนาด table นะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยคูณสองร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ครับ ความยาวรวมนะครับ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ แล้ว ในแนวแกน Y นะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ นี่ครับ ระยะทำงานในแนวแกน X นะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิเมตรนะครับ ระยะทำงานในแนวแกน Y นะครับ ในสเปคเขาบอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันทำงานได้มากกว่านั้นนะครับ อันนี้ระยะห่างจากปลาย spindle นะครับ ถึงโต๊ะงานนะครับ นี่ครับ ปลาย spindle นะครับ ถึงโต๊ะงานนี่นะครับ ระยะเขาอยู่ที่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ มิลนะครับ นี่ครับ อันนี้ระยะการทำงานของเพลา spindle นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลนะครับ เดี๋ยวช่างทำการหมุนลงมานะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะวัดระยะให้ดูนะครับ นี่ครับ ข้างบนชนนะครับ นี่ครับ ได้เกินนะครับผม เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนกำลัง spindle นะครับ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หนึ่งเฟสนะครับ สองแรงม้านะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ก็เท่ากับ สองแรงม้านะครับ ขนาดร่อง T-slot อยู่ที่ สิบหก มิลนะครับ นี่ครับ สิบหก มิลนะครับ วิธีการถอดหัวชักนะครับ เราต้องคลายน็อตตัวบนก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวช่างทำการคลายน็อตเลยครับ เราจะคลายแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เกลียวเท่านั้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตอกลงมานะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ใช้มือหมุนนะครับออกมาแล้วนะครับ ความเร็วของเขานะครับก็จะเป็น เอ็ม ที สาม นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหัวชักนะครับสำหรับใส่คอเลตนะครับ อันนี้จะเป็น เอ็ม ที สาม อี อาร์ สามสอง นะครับนี่ครับ เดี๋ยวช่างทำการใส่ดูนะครับ นี่ครับเราก็ใช้มือหมุนให้พอตึงมือก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยใช้ประแจนะครับอันนี้อย่าแน่นมากนะครับ แค่พอตึงมือพอนะครับ นี่ครับประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ส่วนของแถมนะครับรายละเอียดนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ประแจเบอร์สิบหกนะครับ ดอกเอ็นมีนสองดอกนะครับ ประแจ L นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวถอด ก้านสำหรับใส่ดอกสว่านนะครับเป็นก้าน เอ็ม ที เรียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประแจปากตายนะครับส่วนอันนี้จะเป็น ประแจไว้ขันตรงเพลานะครับ มันจะใช้คู่กับประแจเบอร์สิบหกนะครับไว้ถอดเปลี่ยนหัวชักนะครับ แล้วก็จะมีคอเลตนะครับ หัวจับดอกสว่านปากกากล่องเครื่องมือเหล็กนะครับ แล้วก็ทีนัทนะครับ แล้วก็ประแจถอดฝาคอเลตนะครับนี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับของแถมนะครับ